โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่น Ling Off Lane กัน ก็อันไหนไหนเดี๋ยวมาตอนนี้ผมเล่นสามคนนะ อีกสองคนลองพูดดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอาเหมือนเดิม เราเริ่มอัดคลิปกี่ทุ่ม ตอนนี้
ตอนนี้เราเริ่มอัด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 คลิปตีตอนประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆออกมา
ไม่ใช่แล้วตีหนึ่งสี่สิบแล้ว เออ อ่าแล้วกดกดกดลิงก์ให้ก่อนก็ได้อ่ะ
โอเคเหมือนที่มันจะมีปัญหากันนะครับ มันมีปัญหาขัดแย้งกันเยอะเลย
ลิงออฟในระดับคอน โอ้โห ก็ก็โอเคละ
โอ้โห ก็เจอฟลอเรนติโนระดับคอน
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงใครมาสตาร์ทรถแถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย
คือไม่ได้คือไม่ได้คือไม่ได้เล่น carry อีกแล้วใช่ปะยังไง
เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงรถใครแว้นวะไอ้เหี้ยก็ดังเลย
ตีหนึ่งตีหนึ่งเกือบตีสอง
แม่งหัวร้อนไอ้เหี้ยแม่งไอสัตว์ไม่ยอมเล่นเคไม่ยอมเล่น mage ไอ้เหี้ยกูกูบอกอยู่ขอ carry ขอ carry ไอ้สัตว์กูแพ้กูด่าพ่อแน่ไอ้สัตว์
เอางี้ป่ะ ตอนแรกอาจจะมาจะมาลิง off ตอนนี้จะเล่นลิงกลางแทนนะวะ ไม่ต้องไม่ต้องมี mage อะเอาปะล่ะ
ได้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 
โอเค เดี๋ยวเออ
เอาปะล่ะ
เออไป off โอเค
เอาปะล่ะเอาเรียวมามายืนกลางเลยเนี่ย
ไหวเหรอเรียวมะลิงกลางไหวเราคิดดีๆนะเรียวมะ
<laughs> ยืนกัน
ไม่ถ้าจะเล่นเรียวมะไปไปเล่น off แทน
เอาแล้วเพื่อนเคยเห็นนักแข่งป่ะ
เดี๋ยวจะเราจะเล่นลิงลิงกลางนักแข่งหาอะไรๆนี่จะเอาเอาตรงนี้รอดก่อน
ไม่ไม่เอาดีๆดีกว่าเพื่อนมา
อ้ายไม่ได้
ตอนนี้ทีมเราได้ลิงแล้วครับตอนนี้ลิงไปอยู่ที่เลนดาวสเลเยอร์นะครับ
โอ้ยปวดหัว
ขอขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์ลิงหน่อยครับเป็นเป็นไงเป็นไงบ้างครับลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาตานี้อย่าเพิ่งอย่า
ที่
เออ
พูดอย่าพูดตาอื่นอย่าพูดตาอื่นเอาตานี้เอาเฉพาะตานี้เดี๋ยวมันจะสับสนกันอย่าเพิ่งตาอื่นไม่รู้เป็นไงเอาตานี้ให้รอดก่อน
อ๋อ ตอนนี้ผมพบตอนที่ผมพบลิงครั้งแรกนั้นลิงเขาได้ฟิกเกอร์อติไปที่เลนมังกรนะครับปุ้งไม่เจอนาคอร์ดครับ
จะ นะโอ้
ก็มันอยู่อย่างนั้นจริงๆมันไม่เห็นมันเข้าไปอะ
จริงเออก็เห็นเหมือนกันว่าอยู่ตรงนั้นแต่แต่พอบอกว่ามันอยู่ฟิกก็ฟิกก็ไปจริงๆเออ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมดีกว่า โอเคฮะเรามาเริ่มเกมกับ Ling Off กันเลย จะมีอะไรนะตานี้ เอาเอางี้ชนะหรือแพ้อ่ะพูดมา
ตอนนี้ต้องชนะครับ เราแพ้มาเยอะแล้ว
เอาเหรอ
เราแพ้มาเยอะแล้วตอนนี้ เราแพ้นะแพ้นะอยู่ประมาณตอนนี้ครับ
อ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนเหนื่อยนะครับจังหวะนี้
ใจเย็นพอพอพอก่อน อัดคลิปอยู่เนี่ยไม่เกรงใจกันเลย ของจริงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ first show อ่ะ first show ให้กำลังใจอือหือใจเย็นไอ้สองไม่แรงว่ะ แรงอยู่นะแรงอยู่นะ เซฟิตมา โอ้โห อ้าวคิวเลนคิวเลนไหวเปล่า ฮะ
ช้างมันบ้าเหลือเกินในช้างเนี่ย
พามันจบไหนวะเพื่อน
ไม่รู้นะเห็นเซฟิตมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้แสดงว่าไปจบบ้าง โอ้โหเดิน
จบล่าง
เดินสวนอย่างกับเพื่อนกันแหละ คิดคิดแผนได้ปะ
เอาวะ
โอ้ย โหถอยเหอะถอยเหอะพ่อนุ่มไม่ work ละเฮ้ยเพื่อนมาเอาดิเออ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาบวกคือบวกเลยเอาดิ
ถอยก่อนถอยก่อนในป้อมในป้อมไม่เกรงใจหลัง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 มาหลังมาหลังมา เฮ้ยมาช่วยหน่อยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวฟอร์เรนอยู่โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวฟอร์เรนอยู่
อุ้ยคุ้มมะล่ะ
คุ้มดิ อุตส่าห์จีไว้ให้นี่นะ
<laughs> ลิงตัวนี้แน่นอนจริงๆ
เอาเลยเอาเลยมา
ไม่ผิดหวัง
กลับเรียนก่อนดีกว่า
คุ้มคุ้มปะล่ะ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตอนจบเกมสุดท้ายดีกว่าว่ามันโอเคไหมหรือยังไงตอนนี้เล่นไปแบบเต็มที่ก่อนให้มีสติ สมาธิกับเกมก่อนดีกว่าพูดไปเรื่อยอะ พูดไปเรื่อยไม่จะพูดอะไรก็พูดเลยโอ้โห ไม่ได้เกี่ยวกับเกมแม่งก็พูด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยปลาโดนมาปลาโดนช่วยไม่ได้อะจริงๆช่วยไม่ได้
เราโดนเวทแล้วครับจังหวะนี้ครับ
อ่ะช่วยเอาโหตันให้ถือว่าช่วยไปเนี่ย โอเค ก็ช่วยได้อะเออช่วยได้ก็ช่วยได้
ช่วยๆกันนะครับ
อ้าวเฮ้ยคิวเรนไม่ขอบคุณเลยเอาสาวช่วยโอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ เมื่อกี้สวยสวยจัดเลยจะตายโหงอะไรเมื่อกี้นะ
ตอนใช่ตอนแรกตอนแรกจะไม่โดดช่วยนะอยู่ดีๆก็อยากโดดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งสักทีดิวะไอตัว้เนี้ย
เอ ยใจเย็นดิเฮ้ย
มันจังเลยนะ
ป่วยอะไรกันข้างป่า
อ่าอันติอิลูเมียมันกี่วิอ่ะ
ฮะ
cooldown กี่วิอ่ะ ulti อ่ะ
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบ
แต่พอเลทก็ประมาณเลทอยู่ที่สามสิบได้มั้ง
เฮ้ยอยากอยากได้แบบแปดวิอ่ะมีปะ
เฮ้ย
ต้องเอารูนอะไรมาไว้เนี่ย
เหมือนเหมือนลิงอยากโดนไอ้พูดอย่างนี้เหมือนลิงอยากโดน
โอ้ไม่ได้กรตัวแรกแถมทีมมันก็เอากรตัวแรก ป่าป่ามัวทำอะไรอยู่อ่ะป่าป่าตายอะไรงี้ เอาดิมามาดิ มาดิ เอาดิเอาดิ เอายังไงยังไง โอเคโชคดีป่ะเจอกัน
โชคดี
ป่าจะแจกได้ปะจะแจกได้ปะโอเค
ป่ามึงตายหนึ่งเอง
<laughs>
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนมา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 จริงจังนะ ถ้าอยากให้ชนะ เข้าสู่โหมดจริงจังว่ะตอนนี้ ทางผมมา เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ฟอร์เรนอยู่กลางเวรละต้องไปเคลียร์กลางรอปะเนี่ย
โอ้นี้ถ้ากูมีอันตีนะมึงเอ้ยข้างล่างอ่ะ มึงห้าวกันจังวะไอ้เหี้ย
โอ้โห เอาละ
กูแม่งห้าวดิพี่อ่ะ
คิวเรนดูคลิปบนรอได้ป่ะเดี๋ยวไปช่วยล่างก่อน
โอ้โห แม่งเป็นอะไรวะไอ้เซลฟิชเนี่ยฮะ
คิวเรน ไม่ไม่ไม่รุ่นเนี้ยโอ้ยแม่ง
โอ้จะตายหมดแล้วเพื่อนเอาดิ
เอาไม่มีไม่มีใครเอาได้เลยอะ
เลี้ยน ตายหมดแล้วเพื่อนซะ
เอาดิละโอ้โหไม่ไหลอะไหลอะไหลปะนะ ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย โอ้ย
หมดเพื่อนไหลหมด
โอ้โห
มันมันเดี๋ยวนะมันฟิกมันฟิกได้คนละกี่ครั้งเนี่ย
ฟิกเกอร์ เอาเซก้าฟิกไปแล้วอ่ะ
มันฟิกเยอะมากรู้สึกว่าฟิกเยอะมาก
แต่โย
ระวังเซฟเอ้ย โหเตือนไม่ทัน
มันเป็นอะไรของมันวะ ช่วยกูตีหน่อย
เอ้ยตีคนเดียวไป
เพื่อนเอาบนเนาะ
เออไม่ไม่มันมาแล้วมันเกิดแล้ว แลกชีวิตเอาป้อมมาเนี่ย ไม่ work มั่ง โอ้โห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 โอเค ได้ปะโอเค เอ้าเอาของพี่
สวยสวยสวย
อยากเล่นแบบของของล้วงอ่ะ
วิลลี่กูดเลยเมื่อกี้นะเอาแยะไม่อะไอตัวเนี้ยไม่อะ
เพื่อนเคลียร์ล่างให้ผมด้วยนะ
อือหือน่ารอด ว่าเซฟิตอยู่ไหนเนี่ยอยู่บนนะ
ไปเคลียร์กลางให้ผมหน่อยดิ
โอ้โห ดึกดื่นก็ยังมีรถแบบพวกซิ่งซิ่งกันอ่ะจะตีสองตีสองอ่ะยังขับไปมาอยู่เออ ร้อนร้อนร้อน
ของผมบ้านผมมีแต่บิ๊กไบค์ฮะ
แล้วพี่ว่า
เหี่ยวงง งง
ที่นี่มี มีแต่โครงกับรถอะเฮ้ยเอาหน่อยดินะเซลฟิตเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว ไหนวะ
อืมสลิมมาสลิมเขาอยากแตกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดในสักสักดอกหน่อย เอ้ยฟอเรนมาเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เดินอ่ะกูบอกเลยไอ้สัตว์ถ้ากูเล่นลูเมียพวกมึง
มาดิมาดิจูเลนรอเลยรอเลยมามามา
ได้ปะนั่นน่ะ
ไปละกลับ
โอ้
สวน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 ใจใจมาใจมาอันติมาแล้ว โหมันไม่ใจไงทีนี้
อันติผม
อะไร นี่การรอคอยเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ย รอนานมาก เออการรอคอยเป็นสิ่งที่ดีสลิมมันต้องมาเฮ้ยมาว่ะเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว เหยื่อมาแล้ว เออลูเมียอันติได้ปะ
จำมันจริงๆอะ
อิลูเมียเมนติอ่ะอิลูเมียเมนติอ่ะตาย โอ้โหไม่มีอันติหรอเสียดาย เมดไม่มีอันติ
ไม่มีดีอ่ะ
อืมไม่เป็นไร
กำลังเนี่ยมาพอดีเลย
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อกลับดีกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูล่างให้
หรือเฮียกลางน่าจะได้จังวะ เออ ผมนี้ถ้าผมได้บัฟฟ้าโคตรบรรเลงบรรเลงเลยผมบอกให้
โอ้โหโดดไม่ผ่าน
ยกไปก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเฮ้ยเน็ตเน็ต เดี๋ยวไปโยกบนให้ก่อน มันอยู่ล่างหมดเลยอะ
เอาหน่อยเออ
จะเล่นสายล้วงเลย
ถามยิงเคลลี่ยิงฟรีดิเพื่อน
โห
เคลลี่ยิงฟรี
มันเห็น
เฮ้ย
เออเคลลี่ยิงฟรี
ได้ได้ได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหม ไปแล้วขนาดนั้นวะลิง
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ย
ลิงอะไรของเขานั่นน่ะ
โอ้ ได้ได้ได้
เออ
ลิงเหรอ
ถือว่าได้นะ
ลิง
เขาโคตรโหดเลย
ลิง
<laughs> ลิงแม่งลิงโคตรเอาเลย
พอโดดทีของขึ้นเลย ตีป้อมจบดีกว่า ประสบการณ์สั่งสอนให้เรารู้ว่าเราต้องรีบจบ
อ้าว
อ่ะ
ต่อเลยต่อเลยเพื่อนผมขอบัฟเดผมขอบัฟฟ้านะ ถ้าเพื่อนอยากให้ครูดาวผมมาเร็วๆอ่ะ
อืม ตีได้กันดีกว่า
กำลังขึ้นไปนะ ถ้าตีดาร์ก
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวตีรอก็ได้
รวม
จะเอพุ่งมาข้างหลังนี่ฮาเลย เฮ้ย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 
นี่ไง
เฮ้ยไอทิศ หาตัวนิ่มๆหน่อยดิ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเออมันจะเหมือนแบบเอ่อภาพเก่าๆหรือเปล่า
เย็นเย็น
เฮ้ยมันจะเหมือนภาพเก่าๆหรือเปล่า
คือน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮลี่เอาไอ้สัตว์มึงไปยืนหาพ่อมึงอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ไปไหนหมดอ่ะ เอ้า
เอา
เน็ต
เอาเคลลี่เอาอะไรของมึงน่ะ
เน็ต
เอา
โอ
เคลลี่อย่างเออเลยเยี่ยไปยืนหาคุยเลยวะตรงนั้น
มัน้จะ มันจะเป็นภาพเก่าๆใช่ไหม
ใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยเราเราจะไม่คำหยาบเยอะใจเย็นดิโอ้ตายแล้วอย่างงี้ ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ยไม่ต้องแล้วมั้ง
กูหลุดเอ้ยโทษโทษโทษ กูเผลอปาก
ไม่
หัวร้อน
ของเพื่อน
เขาเรียกว่าช่วงหัวร้อน
โอ้ยไม่ต้อง
เพื่อนร้อนเมื่อกี้เคลลี่แม่งไม่รู้ไปไหนวะ
ใช้ ใช้ carry ดึงดาว
อืม
เคลลี่ดึง <laughs> ผมบอกว่าฟ้านะ
ช็อตเมื่อกี้เนี่ยเหมือนแบบห้าสามอ่ะห้าสามแล้วเข้าทีละตัวเข้าทีละคนอ่ะแล้วแล้วแบบว่ามาหลอดมาหลอดกับแค่โอ้มันมาจากไหนไม่รู้อ่ะสองเออ
แล้วก็ตายหมดเลย
ไม่รู้มันไปยืนอะไรด้วยกันสงสัยรออยู่มั้งรอเราอยู่ เอ้ยมันเหมือนภาพเก่าๆอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ถ้าบวกถ้าบวกใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
โอ้ สลิมของมันไม่เกิดเลยอะ ทั้งรวยเลยสลิม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มารวมมารวมเพื่อนมารวม
ทีมมันก็กลัว fail เหมือนกันถ้ามันถ้าเรา fail เราก็จบ แค่นั้นอ่ะ
ไปรวมเพื่อนดีกว่ามา มามารวมเพื่อนเลย
เอางี้ไปรวมกับไอ้สองไอ้สองไอ้สองข้างล่างไปไปรวมกับไอ้สองข้างล่างไปเดี๋ยวโยกก่อนเดี๋ยวโยกบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เดินแยกดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้โหอะไร
โอ้โห
ร้อย
เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
กู
โอ้ย
กูดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยิงฟรียิงฟรียิงฟรี
โอ้โห
ยิงฟรี support
ไม่ตายอ่ะ
อะไรวะ carry มึงมี damage ปะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหดูดิแม่งมันตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ไอสัตว์จะตายมาแล้วเมื่อกี้ดิ carry มึง มึงต้องเติมเร็วๆแล้วว่ะ
อ่ะ
carry ไอ้เหี้ยขัดใจ carry ว่ะแม่ง กูขอ carry ไม่ให้ไอ้สัตว์
ขัดใจแครี่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วมันเข้าหลังอีกแล้วมันเข้าหลังแล้วสฟิตเริ่มเป็นละ
นี่เอาดิ
โดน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 หมด
ดิ
โอ้โห
จบแล้วถอยเลย ถอยเลย
ไม่ work อะ
โอ้ยเฮียเคลี่อะไรของนั่นน่ะ
เราต้อง เราต้องให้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  carry มีจุดยืนยิงอะ พอเล่นมันอันนั้นแล้วน่ะ
โอ้ โหเฮีย
โอ้โห
ใครกดเฮียอะไรวะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห
ลิงลิง
ยืนงงเลย โอ้โหตายละ
กดยิกเลยอะลิง ที่ลิงกดยิกเลยอะ
เออ เมื่อกี้โดนหอกนานมากนานที่สุดเท่าที่เคยโดนแล้วล่ะ คิดว่ามันตีก่อนไหมเอางี้
ตี จะเปรียบอย่างเงี้ยตีแน่นอน เป็นไงเป็นไง
เอาดิมาดิมาดิท่านท่าน
เพื่อนถอย ถอยถอย
สวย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 
วิ่ง
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพอเล่นอยู่ล่าง
สวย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 ช็อตนี้สวย สมัยแล้วสมัยแล้ว
เออ
เย้ไม่เหมือนภาพวันเก่าๆอีกแล้ว
เอาจบเหอะจบเหอะโหมันยังตี มันยังเอากรอ่ะเฮ้ยมึงโอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้โหมึงมีอารมณ์ไหนวะไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้ตายด้วยตายเกิดตายเกิดโอ้ตายเกิดเสียกับคองเสียกับกรตายแล้วกู
โอ้แทนที่จะมาจบ
โอ้ เหนื่อยใจไงไม่รู้อะ จบได้รีบจบดีกว่าไม่เก็ตละสามทางได้ปะ เมดมันยังอยู่อ่ะป้อมไม่ได้ด้วย
<laughs>
ไม่คือสามสิบวิอ่ะไม่เก็ตอ่ะคือมันสามสิบวิมันมาตีได้อ่ะ
ไม่เก็ต
โอ้ หนักเลยอ่ะ อ้าวสลิมก็เกิดแล้วหนักแล้ว
โอ้มึงช็อกเข้าไปมึงก็ตายเพื่อน
ถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนถอยเถอะถอยเถอะมันเกิดหมดแล้วเลือดไม่พร้อมด้วย
ต้องเอาดาร์กนะ
เอาดักต่อได้แต่ว่าแต่ว่าช็อตเมื่อกี้ที่มันเอาจริงนะมันสามารถจบได้นะเอาเชื่อปะ
อืมใช่ใช่ถ้าถ้าถ้ารวมกันนะแต่แม่งไปเอามังกรกัน
แต่ อยากรู้ว่าไอ้ carry กับ roam มันมันมาด้วยกันหรือเปล่าจริงๆมันเหมือนมันเล่นเข้ากันอะแต่มัน
ออกมาด้วยกันอยู่แล้ว
เออ ช้างมา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น ถอยก่อนไอ้เหี้ยโอ้โห อะไรมึงอ่ะไอ้นี่ไอ้สัตว์แม่งเข้าเหมือนแทงแทงเลยมึง
<laughs> มาหลอดโดนมั้ยน่ะไม่โดนนะ อันติจะพอสิบเจ็ดวิโอ้โห แบบอะไรเนี่ยขนขนแมวปะวะ
ทำไรไอ้สัตว์มึงทำไรกูเห็นนะ
อะไร เฮ้ยเขาบอกว่ารวมว่ะเอาเรื่องว่ะ มันนำอีกแล้วมันนำเฮ้ยไม่รู้มันรู้มันนำนะ
มามา
เดี๋ยวหาจังหวะเอาสลิมให้ก่อน จะเอาได้
มาเลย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 เร็วเร็วเร็ว
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมาหลอดเปิดว่ะ ไปรอดไปรอดได้ปะไปรอดได้ปะ โอ้โหไม่ไหลไหลไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลเลยอะไม่ไหลเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอาไม่ได้เมื่อกี้มันเดินเร็วมากเลย
ใช่ใช่ใช่ ตีป้อมตีป้อมเดียวตีป้อมเดียวตีป้อมเดียว
นี่ไอ้สัตว์รอ
ตีป้อมเดียวตีป้อมเดียว โอ้
นี่เป็นไงอะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด
เดี๋ยว
subscribe ด้วยนะครับและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง
เชื่อ
ช่องทูน่า
เชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวจบเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันก่อนว่ามันโอเคไหมตาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง โอ้ปวดหัวปวดหัวจริงนะ ปวดหัวก็มาก
ตอนนี้มีเนื้องอกในหัวสมองเลยเนื้องอกเลย
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เราเราตอนนี้กี่ทุ่มนะกี่ทุ่มนะยืนยันเวลาหน่อย
<laughs> ตอนนี้ตีสองนะครับ
เราบ้าน
ตอนนี้ตีสอง
มามามาอีกตาอีกตาสุดท้ายนะเพื่อนพรุ่งนี้ผมทำงานอีกวะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อนว่ามันโอเคไหมเดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะ ปวดหัวจริง โอเคเดี๋ยวเอางี้คิดว่าลิง off ลิง off ในในระดับ con ตอนนี้โอเคปะมันสามารถเล่นได้ไหม offlane อะลิงอะ ฮะ
สำหรับใน rank con เหรอ
อ่า
ใน rank con นี่เล่นได้ เพราะคนใน rank con นี่น่าจะมีฝีมืออยู่แล้ว แล้วยิ่งยิ่งแบบ
โอ้ตายแล้ว
เอามาพวกป่าอย่างเงี้ย
โอเค
ถ้าเอาไปยืนเลนอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีไงเพราะมันโอกาสเกิดขี้มันน้อยก็เลย ถ้าอยากเอามา offlane แนะนำให้เป็น rune late
เอางี้คิดคิดว่าคิดว่าเล่นคนเดียวโอเคปะคิดว่าเอาไปเล่นคนเดียวอะ
late สิบ ประมาณเนี้ย ที่ถ้าถ้าเอาไปเล่นโซโล่เหรอโซโล่ไม่น่า
เออ
ไม่ไหว
เอาไปเล่นเพราะ
เออยัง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 
ลิงอ่ะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องแบบ
ยังไม่พูดเชี่ยอะไรอีกอีกคนหนึ่งมึงเงียบทำไมเนี่ย
อะไรวะ
เงียบเงียบเลยแม่งแม่งด่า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  carry กับ roam หนักมากพอพอจบออกมาเงียบเลยเงียบเลยอะ ไปด่าเขาหนักมาก โอเคฮะสรุปสรุปสั้นๆนะลิง offlane ก็ถือว่าโอเคนะใช่ปะ
คือถ้า ใช่ลิง offlane นี่ถือโอเค
เออแล้วแล้วในในในคลิปต่อไปไม่รู้นะว่าตะขบตะขบหนองไม้เสียบจะขึ้น con หรือเปล่าไม่ยอมขึ้น con สักที ดื้อไง
อ่า ถ้าขึ้น con เมื่อไหร่ ปะทู จะเอาลิงโลมมิ่งครับ
<laughs>
ปะทูจะเอาลิงโลมมิ่ง
จบจบจบตัดคลิปตัดจบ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 
ถ้าขึ้นคอนแล้วปะทู ลิงโลมมิ่ง